ติ้มไว้กับนางใดนะ
ที่หยอดของเขาชำนาญ
อะไรจะรอไหวไหม โอ้ยไม่
ไฟก็แรงทันใจ
พูดด้วยสิปุ๊ ตามสัมภาษณ์เขามาก
เออ
เราก็
ไปผ่านเก็บซะ
เล็กไปเดียวแต่ว่านี้ เลือกใครจะว่าก็เลือกไป
จะไปซื้อไก่หาดใหญ่อยู่อย่าง
เจ้านู่น สองอันใช่ไหม เอาไงครับ
เสื้อกันฝนนะนะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่คนที่มากลางลมก็มีอีกกี่อันลูก หนึ่งก็สองก็ลูก
ต้องทอนไหมจ๊ะ แบงค์ร้อย
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยไม่
ไฟก็แรงทันใจอีกแหมเอ้ย
แรงเกิน ไม่รู้ไม่มีรายงาน
วันนี้ทั่วประเทศนะแป๊บ
ฮ่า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 
โอ้ฝนตกอ่ะ อ๋อ อันนี้ทั่วประเทศ
ตามสบายเลยนะคะผ่านได้เลย แล้วเจ้าของคุก
ที่หยอดของเขาชำนาญ
อะไรจะรอไหวไหม
ก็มีกระดานรองอีกใช่ไหมมีไหม
นั่นแหละไอ้นั่นหรอกแต่ว่าทรงไทยนั่นนะ
อ๋ออันนี้สองใบ ตาดีนะ ชำนาญ ชำนาญนะเลย
ไม่ไรหนาน เวลาไม่เห็นนะ เลยค่ะ
เออนะเรื่องไหนแล้ว
แกก็ผมอ่ะ ขายของ เออไอ้ใจโต
น้ำตาล กระปุกเท่าไหร่เนี่ยแป๊บ
103
103ทีนี้แกก็มีใจเหมือนกัน
เออ พอได้หรอของเจ้านี่สิ ใส่มือกันอยู่ข้างหลัง อะไรละจ๊ะ
ก็
ปาติมก็ยืนนานนะ
ยืนนานได้
ติมไว้กันนั่งได้นะ
ว่าเดินไปเดินมาขาบวมมาเนี่ย
ไม่ว่าเนี่ย
เป็นไตเลยปะ
ฮะ
เป็นไตเลย เป็นโรคไตเลยปะ
ประมาณนั้น
แต่ก็เบาหวาน
เดินไปเดินมาแป๊บเดียวแหละแค่ขาบวมเนี่ย เบาหวานไม่เป็นความดันไม่เป็นนะ
มันรอดใจ
ไตก็จะดีไม่ว่า เดินขึ้นไหล
มันอร่อยไหมอะ
นั่นมากินจืดใจเดียวเราก็กิน ไม่เนี้ยกินไม่เราก็กินน้ำเดียวไปเยอะ
จ้า
หายไหมไม่หาย
ร้านนู่นก็ได้จ้าร้านไหนก็ได้
ไม่ต้องกินน้ำมันเยอะ
ได้หมด
อย่างได้ตีหาดีเหมือนกัน
มาทำไมเหรอ
มาซื้อของใส่บาตร
อ๋อ
ของหมา แป๊บนึงจะมีไฟแวบแวบ มองหมายังมีไข่ตรงนั้น มีไฟอยู่ดวงต้องดวงอะไรอย่างงี้นะ
บานู่นบานู่นเขาวันนี้แป๊บลืมไฟต่างหาก อ้าว
สะดุดสะดุด
เขาผิด
สะดุดลืมฟงลืมไฟ
จ้ะ
ตั้งใจเรียบร้อย
ตั้งใจแล้วเรียบร้อย
ของเขาแบ่งผันไง
แล้วความหวานแป๊บ
เปิดปากถุงไว้เนอะ เดี๋ยวมันกรอบ
อยู่นี่ว่าแป๊บมา
มานานเลย
ฮะ
มานานเลย
อยู่มานานแล้วว่าแป๊บ
อันนี้รวมไปเลยนะ
จ้า
วันนี้นะค่ะใช้แป๊บเลย
เดี๋ยว
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรอะคะ
กล้วยข้าวเม่าลูก
เนี่ยนะคะ
จ้ะ
แป้งเอ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังทอดจ้ะ
สองกระถุง ขนมครกอ่ะ
ก็หมด
อ่ะ